ของใหม่
ทำของใหม่ <laughs> อย่าเพิ่งหลับนะคะมังกรของมังกรจะมาแล้ว
อย่าเพิ่งหลับนะของใหม่ก่อน
กำลังคึกเลยครับวันนี้
มีข่าวดีจะบอก
มังกร ครับ
ข่าวเซอร์ไพรส์
ได้เบาะใหม่
ได้เบาะใหม่แล้วก็ ทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์ มี ลูกค้าผู้ใจดีมีเมตตา จองมา1 ไร่
โอ้
โอนเงินมัดจำมาแล้ว250,000
ว้าว
เมื่อกี้นี่เอง
เมื่อกี้เหรอครับ
ใช่
ข่าวดีมากเลยครับ
โครงการมังกรมิเกลแลนด์
ประเดิมเลย
1 ไร่ค่ะ
ประเดิมเลยครับ
ใช่ค่ะ ดีใจมากๆเลย
ข่าวดีมากเลย
ค่ะ บอกว่าอยากมาอยู่
อืม
ทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์1 ไร่ค่ะ
เย้ มังกรข่าวดีนะเนี่ย
ประธานว่าไง
ข่าวดี
นี่
ประธานมีความคิดเห็นยังไงครับ
ประธานเห็นดีด้วย ยกมือ
ต้องถามรองประธานมิเกลไหม
เห็นมือด้วย เห็นดีด้วย ยกมือ
ต้องถามความเห็นรองประธานหรือเปล่า
เห็นดีด้วยครับ
ไม่ต้อง
มังกรเห็นดีด้วย ยกมือ ฮัลโหล
วันนี้ย่านกก็พา มังกรดูงานนะฮะ
ตรวจงาน CEO
ตรวจงาน
ตรวจงานนู่นช่างสีมาแล้วค่ะ
อยู่ในบ้านแล้วแบบโอ้ยอยากไม่ไหวอยากจะมาข้างนอก
ช่างสีมาแล้วค่ะ ช่างสีมาทาแล้ว
อ๋อ สีเป็นสีไม้
ค่ะ ค่ะ สีให้เข้ากันกับฝ้ากับตัวบ้านกับบัวเสาบ้านข้างในเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
เขาจะแมทกัน แล้วก็แมทกันกับเสาลงรถนี่ด้วย
อ๋อสีออก
มารถอะไรมาคะ
ครีม มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
เบาะมาแล้ว
โอ้ยสีสวยด้วย
พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยอ่ะ แม่นกพูดอะไรก็มาทันทีเลย
มาแล้วค่ะ
คอยดูนะฮะ
สวัสดีครับคุณตา
มาแล้วเบาะ
มาแล้วค่ะ มีคนช่วยยกไหมลูก
เหย่งนะฮะ
ลูกช่วยยกหน่อยค่ะ
หนักไหมครับ
ไม่หนักหรอกแต่มันแต่อ่อนที่เห็น
อ๋อมันจะอ่อนนิดนึง ปู่รุดไปช่วยยกนะฮะ อ๋อจะบอกนิดนึง มาแล้ว FC
ไปจิตร้านเหมือน
เบาะ
ไป
เหย่ง
ต้องเช็คก่อนไหม
มังกรมิเกลนะฮะ
ค่ะกวาดไปเมื่อกี้นี้นะคะ
อ๋อผ่านแล้วเหรอโอเค
ลองวางดูครับ
เช็ดเดี๋ยวก็เปียกเอาผ้าแห้งเช็ดดีกว่าค่ะ โอเค มาแล้วสีสวยถูกใจค่ะ
เข้ากับเหย่งเลยนะเหย่งใช่ไหมครับแม่นกแย่ง
แย่งแย่ง ค่ะแย่ง
แย่ง
เอามังกร นั่งนั่งนั่งตั้งเข่า
นี่ อืม
เอาขาก่ายกัน นี่
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
<laughs>
<laughs> มังกรก่ายขาเท่าแก่ใหญ่นั่งก่ายขา ห้ามไก่ขาเลยเจ้าสัวใหญ่
สีเข้ากับไม้เลย
ใช่ค่ะสีเข้ากัน
พอดีเป๊ะเลย
โต๊ะ โต๊ะประธานใหญ่โตมากสมศักดิ์ศรี
สมศักดิ์ศรี CEO มังกร ใช่ไหมลูก
ผมก็มองผมก็เหมือนกับที่เขาอยู่บนหลังช้างนะยานก
ถ้ากูบจะเล็กนิดเดียว
อืม
อันนี้
กูบแล้วก็ทางกลาง
ครับ
ขากลางเขาจะไขว้กัน
ครับ
เพื่อไอ้ตรงไขว้ขากลางเนี่ยจะไปเทินบนหลังช้าง
อืม
ค่ะกูบจะเป็นขาไขว้
ครับ
อันนี้แหย่ง
อันนี้ อันนี้แหย่ง
ใช่ค่ะ
นี่อย่าง
ถ้าต่างก็เหมือนต่างเขาจะไม่ค่อยมีผนังอะไรแบบนี้ ต่าง ส่วนลิเกเขาจะชอบร้องอะโต๊ะที่นางนั่งต่างรอ
อืม
<laughs> ลิเกเวลารำนั่งต่างรอ
โต๊ะที่นั่งๆ อ๋อ
สงสัยบริวารเยอะท่านประธานมังกรเลยต้องโต๊ะใหญ่
โต๊ะต้องใหญ่หน่อย
โต๊ะใหญ่รถประจำตำแหน่งก็มี
รถประจำตำแหน่งก็มี
นี่ไง
ครบนี่รถประจำตำแหน่ง
ครบเลย
ได้ครบเลย
โต๊ะประจำตำแหน่ง
อือ
บารมีเยอะโต๊ะเลยต้องใหญ่
เออรู้เรื่องไหมเนี่ยลูกนี่
อือ
พ่อก็ใส่ลูกนี่แหละ
อืม อืม
วันนี้ย่านกนะก็พา น้องมังกรมาดูงานนะฮะ
เออคุยเลย
ดูงาน
เออคุยเลย
นั้นน่ะ
อันนี้ที่ทำประตูไว้ที่
ประตูใช่ค่ะมันเป็นทางสาธารณประโยชน์แล้วก็
อ๋อเป็นทาง
เพื่อนบ้านเขาก็มาหาค่ะ
เมย์มีข่าวดีจะบอก
ฮะ
มีข่าวดีจะบอก
เรื่องอะไร
มีคนมาอยู่ด้วยแล้วนะ
อยู่ที่ไหน
โครงการทุ่งแสงทองมังกรมิเกล
อ๋อลูกค้ารายแรกเหรอคะ
รายแรก
โอ
เออประเดิม
โอนเงินมามัดจำ 250,000 แล้ว
โอ้ประเดิมแล้ว
เราอยากมาอยู่ทุ่งแสงทอง่มังกรมิเกลแลนด์
นี หนึ่งจุดนะฮะ
เมื่อวานน่ะที่วันก่อนที่ย่านกพาแฝดไป เยี่ยมบ้านคุณยายอายุ94ปีอะค่ะแล้วเมย์เห็นคุณยายอ่ะนั่งอยู่หน้าบ้านเมย์นึกถึงโครงการนี้เลยนะโครงการทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์นะคะที่เป็นสไตล์แบบว่าโคกหนองนาเพราะว่าพอเวลาเราเห็นตายายที่บ้านอ่ะ
อือฮึ
นั่งหน้าบ้านอ่ะเราจะชอบรู้สึกว่าเห็นเขานั่งมองธรรมชาติ
อื
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่านึกถึงโครงการนี้ขึ้นมาเลยพอเห็นคุณยาย
ม อืม ใช่อยู่กับธรรมชาติ
ใช่
ใช่อากาศ
อากาศ
คือ
ดีมาก
อากาศดี
คนที่แบบว่าชอบธรรมชาติอ่ะแล้วก็คุณตาคุณยายที่บ้านจะชอบประมาณนี้
โอ้โห CEO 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 คุยแซว CEO ดีใจ
ๆอยากคุยด้วยอยากคุยด้วย
ฮาย เราจะทักทายภาษาญี่ปุ่น
เฮ้ย
ฮาย
เฮ้ย
อื
เฮ้ย
ม
ไม่ให้
ฮา ย
<laughs>
อ้าย อ้าย เอาแห่มาแห่ แห่ค่ะ เอ๊
อืม เฮ้ย
เสียงนกหวีดไปเอามาจากไหนลูก
โอ้โห
เริ่มอยากจะพูดละ
นอกจากตัวจะใหญ่แล้วเส้นเสียงก็ใหญ่ด้วย
โอ้โห เอาเวลาเขาจะคานเขาจะใช้พลังเสียงช่วย เออ
อ่า เฮ
เย้
้
เฮ้ โอ้เฮ้ เอ้า
ฮึกด้วย
เอ้า โอ้โห ปอดใหญ่
สวัสดี ว่าตอนจบ
ค่ะด้วยอ่ะดึงดึงดึงอ่ะดึงดึงดึง
หนึ่ง
อ่ะดึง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 อ่ะดึงดึงดึง
หนึ่งหนึ่ง
เอ้าเฮ้
อ่ะดึง แฮ
ย
แล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ย
หลงทางนะคะขับสามล้อไปพอซื้อกับข้าวอะไรเสร็จปุ๊บเราก็ตรงอย่างเดียวไง
ไม่เลี้ยวขวา
ไม่เลี้ยวอะไรเลยตรงปุ๊บขับมาไม่ทำไมมันไม่ค่อยคุ้นเลยก็เลยขับกลับมา แล้วทีนี้ก็มาตรงอีกซอยหนึ่ง ซอยถูกแล้วแหละแต่พอเราเข้ามาคือเราจะชินแต่ว่าเราขับมาทางนู้นไง ทีเนี้ยขับกลับอ่ะมันไม่ค่อยชินเราก็เลยเอ๊ะใช่หรือเปล่าวะก็เลยขับกลับมาอีกแล้วจะไปตรงที่เขาขายของเหมือนเดิมโชคดีเจอปู่รุด ปู่รุดขับกระบะแล้วก็เปิดกระจกมาแล้วก็ทักทายแล้วบอกอุ้ยโชคดีมากเลยหลงทางอยู่เลยค่ะก็ไปทางไหนคะปู่รุดบอกเลี้ยวทางนี้เลี้ยวทางนี้ก็เลยกลับบ้านถูก
น่าจะเริ่มงานช่วงบ่ายนะฮะ
กล่อมนะ หลับเหรออ่ะอ่ะอ่ะกล่อมอ่ะ หลับเสีย ดวงหทัยของแม่ เจ้าอย่างอแง เดี๋ยวแม่จะกล่อมให้นอน พี่แก้วเอ๋ย ฟังเฉลยคำพร บุญครั้งก่อนร่วมทำกันมา ขอให้ คุณพระช่วยรักษา วอนไหว้เทวา ให้ฟ้าฟ้า มาปกป้อง คุ้มเหตุ ภัยเพศทั้งพ้อง เทพเจ้าคุ้มครอง ปกป้องมังกรมิเกล อย่าหลับก่อน เราร่วมทำกันมา ขอให้ คุณพระช่วยรักษา วอนไหว้เทวา ให้ฟ้าฟ้า มาปกป้อง คุ้มเหตุ ภัยเพศทั้งพ้อง เทพเจ้าปกครอง ปกป้องมังกรมิเกล เฮ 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 หลับยัง
ย่ารับก่อน
อย่าหลับก่อนเลย
ย่ารับก่อน
โอ้
ผัดกะเพราค่ะเดี๋ยวกะเพราลืมซื้อพริกค่ะ
พี่ว่า FC น่าจะ
อืม
น่าจะไม่เคยเห็นเมย์ทำกับข้าวนะ
มันจริงๆหนูทำกับข้าวเป็นไหมพี่เน่งถาม
เป็น
เออใช่
เมย์เนี่ยทำกับข้าวเป็นแล้วก็ คือ ตอนที่อยู่ต่างประเทศนะเมย์ก็ทำกับข้าวให้กินแทบจะทุกมื้อนะฮะ FC
ใช่แต่พอดีว่า
เพราะ
ด้วยงานด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้วก็พี่เด่งก็จ้างแม่บ้านให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้มีจังหวะที่จะได้ทำ
เราก็เลยเปลี่ยนบทบาท แต่ว่าตอนที่อยู่นิวยอร์กเนี่ยคือเมย์ก็จะทำกับข้าวให้กิน แทบจะทุกครั้งทุกวันน่ะ
ใช่
เออวันหนึ่งก็คืออาจจะมีมื้อนึงอะไรเงี้ยพอมื้ออื่นเราก็ไปกินที่อื่นเนาะ อ่า
ค่ะ ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเมย์ทำกับข้าวเท่าไหร่
อืม
แต่จริงๆก็ทำเป็นอยู่นะคะแล้วก็หั่นอะไรอย่างเงี้ยก็หั่นสวยอยู่
หั่นนี่ระดับพระกาฬนะ FC เพราะถ้าไม่หั่นระดับพระกาฬนี้ไม่ได้ ก็ทำกับข้าวตั้งแต่อยู่ที่ต่างประเทศมาอยู่ไทยตอนที่อยู่บ้านก็ทำกับข้าว
ก็ทำ
ก็มีตอนที่ไปอยู่
ที่กกอกแล้วก็ยาวไปนู่นจำปาดงก็คือ
กกอกนั่นแหละ แล้วก็ยาว พอเป็นมือ
ไม่ได้มีจังหวะที่จะได้ทำเพราะว่าทำงานซะเป็นส่วนใหญ่
พอมือไปตัดคลิปแล้ว
เป็นมือตัด <laughs> ไม่ได้เป็นมือผัด
ฮะ
ก็เดี๋ยวพอดีว่าวันนี้ทำเมนูกะเพราหมูแต่ลืมซื้อพริกนะคะ ก็เลย กินแบบไม่ใส่พริกนะคะคุณเน่งแล้วก็เดี๋ยวจะไข่ดาวโปะค่ะแล้วก็
ครับ เพราะหลงทางด้วยเมื่อเช้านี้
มะม่วงหน่อยนึง ค่ะกะเพราที่หน้าตาอาจจะจืดหน่อยนะคะเพราะว่าลืมค่ะลืมพริก จริงพอเมย์พอทำเป็นนะคะแต่แบบไม่ได้เก่งมากนะ แล้วก็เป็นคนกินจืดซึ่งพี่เหน่งอ่ะเป็นคนกินเผ็ด เดี๋ยวจะใส่ไข่ดาวข้างหน้าค่ะ ก็พี่เหน่งเนี่ย เวลาที่เมย์ทำกับข้าวจืดพี่เหน่งก็จะต้องมี พริกน้ำปลาข้างๆด้วยนะคะ ให้พี่เหน่งชิมก่อนใส่ไข่ อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
ให้เยอะเนาะร้านนี้เนาะ ให้แบบจุกจุก
อีกอย่างหนึ่งนะที่ช่วงเมย์ทำกับข้าวที่บ้านบ่อยๆอ่ะ พี่เหน่งอาจจะน้ำหนักเพิ่มแบบเห็นได้ชัด ใช่ไหม
ใช่